มางามล้นผลจึงซื้อมันหลวงจวน
นี่จะบอกเพคะ
มีสุดหัวมือสู้อวดอายบ่ได้นะ เป็นจังใดสีพามามีโซมาบนหา เพื่อมาปะอนาคตสิเอาเธอมาให้ได้ บัดโถ แม่นางเนตรวิไล สดสวยงดงาม เกินที่เราหาคิดมาสิสิเลย เนตรวิไล เนตรวิไลจ๋า เน
เด็กองค์ชาย เชิญประทับก่อนนะเพคะ ขอถวายบังคมเพคะองค์ชาย
ความสุขจะมีกับเจ้าเธอในวิไลเอ๋ย
องค์ชายมหาเนกวิไลถึงบ้าน มีธุระอย่างบอกเพคะ
เนตรเอ๋ย ที่เรามาหามือนี้จะมาธุระของว่าชัย จะมาพอธุระของว่าเธอ เธอรู้ว่า หัวใจของเรานะ มันเรียกร้องให้มาหาเธอจะในวิไล
แล้ว อามาตย์ทรงคุณ ผัวของหม่อมฉันไปใส่บ่มาองค์ชายบอกเพคะ
อามาตย์ทรงคุณผัวของเธอ ในราชการที่ตั้งเมืองสามสี่มือจะสิกลับมา เราได้ตั้งใจมาสิมาบอกเธอนี่แหละ แต่ว่าเอ๊ะเด็กวิไล ถึงแม้ว่าอามาตย์ทรงคุณสิบ่ได้มากับเรา แต่หากมีองค์ชายที่เราชนคนนี้อยู่ข้างนี้แล้วนะ เด็กวิไลนะ มันต้องเด็กกลัวไปแล้วเนี่ยเนาะ
ไป ไปไปแล้ว องค์ชายเฮดสิมันหมายความว่าจังไหนกันเพคะ
หมายความว่า บอกความในแข่งความแท้ มันมาเงนลุ่มชีตเดี๋ยวนี้มีละชนจิตพิเศษรุ่มเรา พี่ไม่เห็นเจ้า พี่ไม่เห็นเจ้าสิขอเอาไปซ่อนมอน
ส่วนประไดดอกเพคะพระองค์
เด็กอยู่ในนางนวล
องค์ชาย
เด็กอยู่ในงามนวลตอนนี้พี่พร้อมแล้วเสียวเจ้าสู่วัง
พระองค์กระสร้างเอาหาเรื่องทั้งที
พี่บอกไหนเนี่ย
เนตรวิไลบอกเคยคิดสินอกใจผัวสอง
จะมาเอาอะไรบอกเขาจะมา
ฐานะดอกพันสั่นต่อฉัน บ่บังอา
ไม่ได้บังอาจหรอก
จ อย่าสิมากล่าวองค์ชายเจ้า เสื่อมเสีย
ไม่จะมาเหยียบเขาเลย
พระองค์มีเมียแล้วสองคนเคียงคู่
นี่มีหาคนก็เอาได้อีกตัวเราเนี่ย
สิมาลักเล่นสู้ ฉันนี้ แม่นบ่เอา
ก็ยังมาเบียงเจ้า สิเอาห่วงคนสาวขึ้นมาน้ำเมียระทนแม่นผู้ใดสิกินใด
องค์ชายหม่อมฉันมีผัวแล้วนะเพคะ ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันมีผัวแล้วหูบอ
<laughs> มีผัวแล้วพี่ก็จะรัก ใช่มีผัวแล้วพี่ก็จะรัก ลูกข่อยลงฉากลง
มีผัวแล้ว มีผัวแล้ว แต่ก็รัก
โอ้ย นี่พอน้องพองบาย มันตายทิ้ง กระบอกเอา
เจ้าสร้างข้าวเมา คือดูถูกศักดิ์ศรี ราชสีมาหาประท้วงกาสกุลไทย
ไอ้เป็นนี้นะเพคะ
เจ้าขัดใจเล่านี้มีความผิดยิ่งใหญ่ มือที่เจ้าต้องได้ ต้องได้และต้องได้ต้องได้ ต้องแรงและต้องแรงต้องแรง ต้องได้ต้องได้ต้องได้มีผู้มาสอนผู้จังโอ้ โอ้ โอ้ โอ้เย่
หยุดแห่งกิริยาหนาเกลียดวันนี้นะเพคะ
เมษา วิรชนผู้นี้ ตั้งใจว่าจะว่าเป็นไรในเมียอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
มามา มามา
ไอ้องค์ชายโรคจิตไม่ต้องมา
มา
ไม่ต้องมา
ตอนนี้ตีซี่เคยไปเฮเห่าพันวันด้วย
มาปิโท สร้างมาจากไรหัน มาสมเป็นองค์ชายที่สาเสือที่สูงส่ง สากาทำเดลง ไม่ว่าเกิดไม่ชอบ หัวใจท่านได้ด้วยอย่าง
ไปเฮเข่าพันกร คณะกรรมการฝากประกาศไปเฮเข่าพันกรด้วย ตีสี่ครึ่งโดยประมาณ นี่เป็นนางเอกเลยนะ เธอนึกว่าหัว ว่าสิ่งที่เราเห็น นี่คือนิสัยของเราคือเรายังได้เธอมาเป็นเมียอีกคน เราขอถามอีกคำเดียวเท่านั้น เจ้าจะยอมเป็นเมียของเราดีๆหรือไม่ฮะ
พระองค์ดูถูกหม่อมฉันเกินไปนะลูก เป็นตายไล่ดีจังไหน หม่อมฉันก็ไม่ยอมไปแล้วหม่อมชายหรอกไหมคะ
ได้เลย แบบนี้ เราต้องใส่คาถาสาริกาลิ้นทองของแม่หมอ ต้นบุญบ่มีจากเทพอบุญบีซะแล้วเว้ย ความโมมาเกิดขึ้น สามข้าลืมขัดใจ ในเวลาวีละชน สิเป่ามนต์ที่ใบ
อ๋อ
ของในใจสามครั้งสาริการวมพลัง ฟังในลิ้นมาซอย
ปล่อยมองฉันไปเถอะนะเพคะ
แล้วก็บอกคอยคอย
ซอย
เป็นไรจ๋า แล้วก็คอยคอย เป่า มันไปซาซา เป่า มันไปซาซาคาถาเขา กองผนัง โอ้ย โอ้ โอ้ เด็กเลยเอ้ย ฉันน่าเอ็นดูซะเหลือเกินเลย เราบอกเราคนอย่างเรา บ่ได้ด้วยเลขต้องได้ด้วยกฎ บ่ได้ด้วยมนต์ ต้องได้ด้วยคาถาแบบนี้เหรอเว้ย สาริกาลิ้นทองผมที่เขาเป็นในตัวของเธอเห็นเธอหลงไหลในตัวของเธอชนสลบพี่น้องเอ้ย เป็นไร เป็นจะได้ไหมล่ะเนี่ย
ผู้ใดเนี่ย
องค์ชายวีรชนผัวของเธอแม่เนวิไล
ผัวเฮาติ
แม่
องค์ชายวีรชน
ผัวของเนวิไลนั่นแหละเนี่ย
องค์ชายวีรชน
ใช่ใช่ใช่
องค์ชายวีรชน ผัวค่ะ ให้เมียกอดมาให้เมียหอมเลย
เอ้ เนี่ย
จ๋า
เนี่ยตัวจริงเสียงจริงมาเลยเนี่ย
เนตรวิไลหมดตนหมดโตและพี่คะองค์ชาย
พอหน่อยๆนึงมาเป็นไรแต่เนาะ
นะ มองอยากบอกเลยค่ะ
โอ้ไม่ได้ไปเลย บางหันคือส่งหายส่งนัดวีรชนอยู่ ตบหน้าเขาเตะว่าเขียวโคกห้วย
เนตรวิไลตาองค์ชายบอกเลยค่ะ
เมื่อละเนี่ย
อุ้ยขอโทษด้วยนะพี่คะสงสัยตาชุดามอนขอสิง
นี่มาเย็นจอยจอยเป็นตา
เป็นตานั้นเพคะ
เป็นตาหนังเลยแต่ละสาวอุ้ยหน่อยก็ต้องไม่มีที
หม่อมฉันหนาวเพคะ จากหัวใจที่เคยอยากโตพมาเกรงกลัว
เดี๋ยวมาเป็นเมียเราได้พี่น้องเรา
เป็นเหมือนหัวยืนร้องวันไหวแล้วเข้า เกิดมีใจสงสารขึ้น เหมือนตา เลยยิ้ม
โอ้ยมันยิ้มหวานกระดอกกระเดียแท้เลยเนี่ย
เนตรวิไลขอโทษ
โอ้ my gosh
ที่จะเว้า บ่มวน
หนู
จ๋า
ตอนนี้มันสิว่าเป็นกินหอมนี่ละฮะ
มันจะเป็นกินอย่างเพคะ
กินน้ำตาที่พะโลด
เนตรวิไลขอกำดู
กำเนียงตัวเนี้ย
กำหัว
ว้าย
หัวใจเพคะหัวใจ
หัวใจกับหัวใจใช่ไหม
ขาดสติบ่หูสูงต่ำบักขาว พี่เป็นดาวน้ำเป็นดินสิคู่ควรบ่นออา
ควรละเนาะ
องค์ชายมาลวงหลอกหรือจริง บอกแน่
อุ้ยจะเป็นอยู่อ่ะห้องไห้เนาะ
ตอนนี้แม่ใจหักอา
ตอนนี้แม่ใจหักน้อง
ประสงค์สอนบ่ได้แล้ว โนพี่เออ
หน่อยๆก็เลยมามึงอีนี้ เดี๋ยวเวลา
จ๋า
แบบนี้นะไป ไปอยู่ในเรื่องของกับวีรชน อาจจะแต่งตั้งให้วิให้ในวิไลนะ เป็นเอกราณีเป็นพระมเหสีองค์เดียวของ องค์ชายวีรชนเลยนะเนี่ย
ให้เด็กไปอยู่ในนี้ก็ต้องบอกเพคะ
แม่ละ
เออ เดี๋ยวก่อนเพคะพระองค์ถ้าเกิดว่า เนตรวิไลคนสวยคนนี้นะเขาไปอยู่ในเมียไม่มันสิบ่มีปัญหากับที่แม่เถ่าๆสองคนบอกเลย
เรียกเราสองคน มีแต่ชนเนี่ยเอามันเตะขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ดีแล้ว
เมียขา
จ้า
มา ให้กอดหอมกันสักคน
ต่อ
แล้วไปเอออีเนี่ยเออ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกน้ำเอาลูกเลยแม่ โอ๊ย นี่ ไม่อยากทุกน้
ว้าย ปา
เนี่ยมาสิ
ทหาร กูบอกหลายเทื่อแล้วว่าเอาอีห้านี่ไปโยนให้แขกกินชุบว่าไป
พาเตรียมความเจริญ
อีเนี่ย
หยุด หุบปากมึง
ที่กูเหรอ
กูซี่มึงนั่นแหละ
อีนี่เป็นลูกเป็นเมียไปบ้านเลยไปหาก่อนก็ผมที่ไปเอา
สูสูสู
เนี่ยปากถูกครับ
บอกมากไปเด็กที่กันเด้อ สิได้บอกเลยหูได้ว่าเนตรวิไลคนสวยคนนี้นะเป็นเมียขององค์ชายวีรชน
บอกไปเลยเนี่ย
ดีมากมากบอกว่าเอามันจะมาเป็นเมียองค์ชายเสกเองได้ไง
เฮ้ย องค์ชายวีรชนเว้ย
จะมาเป็นเมียองค์ชายสิไปเจ้าได้ไงเอา
วีรชน
ชนด้วยกันนะ
กูใส่พวกไก่ทอด
เป็นเมียอามาส่งคุณ
หมาส่งคุณ เอาหมาส่งคุณน้ำโงนบอก เตะมาถึงกับปลาผม
ที่มึงเรียนไปได้
นี่
แก
มันเป็นบ้าเนี่ยหรือ พวกนี้บอกว่ากูจะอายบ้านอายเมืองมึงดิ แกอายเนี่ย ความมีแห่งมันก็เคยตายที่ไผ่อยู่เหรอเว้ย
ตอนนี้เสือมึง
หยุด มันนี่เนี่ยเหรอเนี่ย เจ้าของก็มีลูกมีผัวอยู่แล้ว
กูเอา
เป็นอย่าง เสด็จพี่เพคะมันตามมองฉันเพคะ
จ๋า เรามีเมียอยู่แล้ว เนตรวิไลก็มีผัวอยู่แล้ว มันมาเกินกันหมดไหนล่ะฮะ
ช่วย
อายว่าจังสี่มันก็ไม่ถูกจ้ะ
มันเป็นยังไงจะไม่ถือเลยจ๊ะ
ไอ้ตาหน้ายาว
เออ
ว่าจังสี่มันก็ไม่ถูกเด้
เออ
นี่
เขาพยายามบอกเรา
จังสั่น จังสี่โอ้ยตายแล้ว
ไหวไหม
นี่ ว่าให้ไอ้เต้าหน่าเนาะทำไมอีดูหน่าแล
ก็แลแต่ก็สวยเด้อไอ
แกนั่งหนาเขาอย่างนี้เลย
ป้าอีห่าเนี่ยมันเสือกกูเก่งแต่โห เอาคือมึงแต่เหรอ แบ๊ก
ครับผม
ผมเสครับจัดการมาเลย
เฮ้ย
หยุด
โอ้
เออมันเอา
เอาไปเลยโอ้เอาไปเลย
พวกปากกา
เละ เอาเจอแบบนี้ เด็กวิทยาศาสตร์ถึงเวลามาบอกว่า ไอ้ที่พาไปสู่วังเพราะเป็นเด็กน้อยเก็บข้างที่ประเทศนั่นเองเนาะ
เพคะ
เดี๋ยวบอกว่า
บอกพอดีนะเจ้าค่ะ
มึงบาดีอีกดิฮะ
องค์ใจ
เป็นยัง
มันสูงมาก
โอ้ยมันบอกว่าสี่คอยเนี้ยสี่คอยเนี้ยมา แบ๊ สี่คอยเนี้ย
ผู้ใดมา
อยู่ข้างๆครับ
เอาขึ้นแรงไม่เห็นมาแม่
ว้าย
แหมเลย มึงมาเล่นมึงมา
อีนั่นเหรอเขาจะได้เห็นอยู่มาประมาณนี้เขาที่จะเสียง ไปเลยได้ไหมไปเลยตัว
มิวสิกค่ะ ผลงานเพลงนี้พิเศษเลยแล้วกันค่ะ
โทรศัพท์เรียวมีนะครับโทรศัพท์เรียวมีเกมข้างหลังลูกอาทิดา อ่า หายอยู่หลังของน้ำครับขอรับนะครับ
ใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมให้มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปแล้วแล้วให้กลับมา ลงหน้าตาหรือพยากันตัว หมดทุนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันมาขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างที่มาป่ามาบ่อยเป็นอย่างที่มาป่ามาบ่อยให้น้องคอยจำไม่ได้สิพอละทางอายไปมาจากพระดาวคนเพิ่นไปถูกไว้กับมัน รักของเขาไม่เศร้าแถมสัใจ แต่ทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นแล้วแต่ทางไม่มาทาง ดึกดื่นเมตตาโศกเศร้าป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความมันถูกนั้นมันยอมฟังใจ มาพอให้ดีใจน้ำแน่มาพอให้ดีใจน้ำแน่ได้มาแม่ก็ได้ทำได้เอ่ยน้ำมันตาได้ดีน้องคนนี้ยังอยู่บนหน้าตายตัวมีเสียดายมองกันมา มันว่ามันที่บ้าง ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นอะไรถึงเป็นได้ก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมรวมตัว ใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้า ก็ทนกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังรอ หัวใจคนนั้นนอนว่าเวหัวใจคนนั้นนอนว่าเวใจได้หูระวังระวังสิ่งที่บางก็รอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอได้ก็รอ
รอบผู้ใด
นอนรอผัวเขา
มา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 
มันแสน กลุ้ม
จองลอยครับพี่น้องครับ เห็นใจคนทำเขียวมาหาทุกวัน ตาแบ่งปัน เวลาไปหาสมัยเธอก่อน ก็พี่รักเขาเพียงใดเขาห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาที่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นที่ไหนพี่ก็ยังมีเก่าเป็นที่ไหนพี่ก็ยังมีเก่ามาเคยบาดได้ปล่อยหัวใจคอยขอเวลาพี่บังตั้งบอกจะเอาไปเล่นก็คือแค่สักคนสถานะเป็นบ่มีรอยร้าวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใจ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าดีไปแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวถึงจบแล้วจนรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดจะกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความคิดถึงรักเมียว่าถูกแล้วก็ยังห่วงเธอ เอาเต็มแก่หนาวแล้วค่ะพี่น้อง บางที่ก็เหลือไปแล้วบางที่ก็เหลือไปแล้วเพื่อแต่ที่เราจะมีไอ้พวกนั้นก็อย่ามาหัวใจเศร้าที่ว่าพวกเธอเป็น วันใดถ้าโอกาสดี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจทำแน่อะไรก็เพียงอีกเหมือนกันนะความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน เพราะพี่น้องอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจเอ๊ะเอ๊ะ เป็นจะไหนที่มาเป็นเมียอายเป็นจะไหนที่มาเป็นเมียอายบ่มักมาปากวันนี้ก็น่ากูหน่อยเฮ็ดใจอายแน่นอนก็รอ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 พี่ก็รอจะทำลอยลงตา ตาหวาน สุขแสนเศร้า โอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไเอกสาวมาเดินส่งน้องหมูจากจังหวัด กับจากนั้นแข่งเรือครับ ว่าถึงที่นี่เหรอ